เขายอมทิ้งผู้หญิงที่รักเพื่อปกป้องเธอจากโลกมืดของตัวเอง หลายปีต่อมา เขากลับมาในฐานะซีอีโอผู้ทรงอำนาจ แต่สิ่งที่รออยู่ตรงหน้า ไม่ใช่การให้อภัย คือเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มีรอยยิ้มเหมือนเขาอย่างน่ากลัว เธอไม่เคยบอกความจริง เขาไม่กล้าถามตรงๆ และคำถามเดียว ที่อาจเปลี่ยนชีวิตทุกคนไปตลอดกาล เด็กคนนั้น คือเลือดเนื้อของเขาหรือไม่ ถ้าอยากรู้คำตอบ และจุดจบของความรักที่ถูกเสียสละ อย่ากระพริบตา เพราะเรื่องนี้ไม่ได้จบอย่างที่คุณคิด กรุงเทพในยามเย็น แสงอาทิตย์สีทองสะท้อนกระจกตึกสูงริมถนนสาทร อากาศอุ่น แต่ฝ่ามือของผมกลับเย็นเฉียบ ผมยืนอยู่หน้าคาเฟ่เล็กๆ กลิ่นกาแฟคั่วใหม่ลอยปะปนกับกลิ่นฝนที่เพิ่งตก ที่นี่คือสถานที่เดิม ที่ผมเคยบอกลาเธอโดยไม่หันกลับมา วันนั้น ผมเลือกอำนาจ เลือกความเงียบ เพื่อปกป้องเธอจากศัตรูของตระกูลผม หลายปีผ่านไป ผมกลับมาในฐานะซีอีโอ ผู้ไม่มีใครกล้าต่อกร แต่หัวใจกลับสั่นไหวเหมือนชายธรรมดา เมื่อประตูร้านเปิดออก เธอก้าวออกมา ในชุดเดรสสีอ่อน ใบหน้าอ่อนโยนเหมือนเดิม ดวงตาคู่นั้น ยังคงทำให้โลกทั้งใบหยุดนิ่ง แล้วผมก็เห็น มือเล็กๆที่เธอจับไว้ เด็กผู้หญิงตัวน้อย ผมยาวสลวย ดวงตากลมโต หัวใจของผมหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ เด็กคนนั้นเงยหน้ามองผม สายตาใสบริสุทธิ์ แต่กลับคุ้นเคยอย่างประหลาด ลมเย็นพัดผ่าน แต่หน้าอกของผมร้อนเผา เธอสบตาผม สีหน้าตกใจเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะกลายเป็นความสงบนิ่ง เหมือนเธอเตรียมใจมานานแล้ว เสียงรถบนถนนดังห่างออกไป เหมือนโลกภายนอกค่อยๆเลือนหาย ผมได้ยินเพียง เสียงลมหายใจของตัวเอง และเสียงหัวใจที่เต้นแรง เหมือนจะหลุดออกมาจากอก เด็กหญิงยิ้ม รอยยิ้มเดียวกับที่ผมเคยเห็นในกระจกทุกเช้า มือของผมสั่น โดยไม่อาจควบคุม ผมอยากถาม แต่ริมฝีปากกลับหนักอึ้ง เธอก้มลง จัดผมให้เด็กน้อยอย่างแผ่วเบา สัมผัสนั้น อ่อนโยนเกินกว่าจะเป็นเพียงแม่เลี้ยงเดี่ยวธรรมดา ผมก้าวเข้าไปใกล้ กลิ่นแชมพูอ่อนๆที่คุ้นเคยลอยมาแต่จมูก ความทรงจำเก่าถาโถมกลับมาเหมือนคลื่นเจ้าพระยาในฤดูน้ำหลาก เธอเงยหน้าขึ้น สายตาสั่นไหว แต่ยังคงนิ่งงัน เด็กหญิงกระชับมือเธอแน่น แล้วหันมามองผมอีกครั้ง แววตานั้นเหมือนกำลังถามคำถามเดียวกับในใจผม ในวินาทีนั้น ผมรู้ว่าการกลับมาครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการพบกันอีกครั้ง แต่มันคือจุดเริ่มต้นของความจริงที่ผมอาจไม่อาจหลีกหนี และคำถามเดียวที่ดังก้องอยู่ในหัวใจ ยิ่งกว่าคำใดทั้งหมด ผมกลืนน้ำลาย ลำคอแห้งผากราวกับไม่ได้ดื่มน้ำมาหลายวัน เสียงในร้านเงียบลง เหลือเพียงเสียงเครื่องชงกาแฟที่ดังเป็นจังหวะช้าๆ เด็กหญิงขยับเข้ามาใกล้เธอมากขึ้น เหมือนรับรู้ถึงความตึงเครียดที่ผู้ใหญ่สองคนพยายามปกปิด ผมย่อตัวลงโดยไม่รู้ตัว ระดับสายตาเดียวกับเด็กน้อย แสงจากหน้าต่างกระทบดวงตากลมโตคู่นั้น สะท้อนประกายที่ผมจำได้ดี หัวใจของผมเต้นแรง จนรู้สึกเจ็บ เธอเอ่ยชื่อเด็กหญิงเบาๆ น้ำเสียงอ่อนโยน แต่แฝงด้วยความระวัง ผมได้ยินชื่อ และนิ้วมือของผมกระตุก ชื่อนั้นเป็นชื่อที่ผมเคยพูดถึงในคืนฝนตก คืนที่เราฝันถึงครอบครัวเล็กๆด้วยกัน ภาพในอดีตไหลย้อนกลับมา ห้องเล็กริมแม่น้ำ เสียงฝนกระทบหน้าต่าง และคำสัญญาที่ผมไม่เคยได้รักษา ผมเงยหน้ามองเธออีกครั้ง สายตาเราเชื่อมกันแน่น เหมือนโลกทั้งใบกำลังรอฟังคำตอบ เธอสูดลมหายใจลึก ไหล่บางขยับขึ้นเล็กน้อย ผมรู้ เธอกำลังต่อสู้กับตัวเอง เด็กหญิงขยับเข้ามาใกล้ผม ก้าวเล็กๆที่เต็มไปด้วยความอยากรู้ รองเท้าของเธอสัมผัสปลายรองเท้าผม เบา แต่หนักหน่วง ผมได้กลิ่นสบู่อ่อนๆ กลิ่นเดียวกับที่เธอเคยใช้ มือเล็กๆยื่นออกมา ลังเล ก่อนจะจับปลายนิ้วของผม ความรู้สึกนั้น เหมือนไฟฟ้าแล่นผ่านทั้งร่าง โลกหยุดหมุน เสียงทุกอย่างหายไป ผมมองมือนั้น แล้วมองหน้าเด็กน้อย รอยยิ้มเล็กๆปรากฏขึ้น ไร้เดียงสา แต่จริงใจ เธอรีบดึงเด็กหญิงกลับมา ท่าทางตื่นตระหนก ผมลุกขึ้นยืน หัวใจเต้นแรงจนแทบควบคุมไม่ได้ ผมเรียกชื่อเธอ เสียงแผ่ว แต่สั่น ชื่อที่ผมไม่ได้เอ่ยมานานหลายปี เธอหลับตาลงชั่วครู่ เหมือนตัดสินใจบางอย่าง เมื่อเธอลืมตาขึ้น แววตานั้นไม่ใช่ความอ่อนโยนเหมือนก่อน แต่มันเต็มไปด้วยความเข้มแข็ง และความเจ็บปวดที่ซ่อนลึก เธอขอให้ผมนั่งลง น้ำเสียงสุภาพ แต่ห่างเหิน เรานั่งตรงข้ามกัน โต๊ะไม้เล็กๆกลายเป็นเส้นแบ่งระหว่างอดีตกับปัจจุบัน เด็กหญิงนั่งข้างเธอ แกว่งขาเบาๆ ไม่รู้เลยว่าชีวิตของเธออาจกำลังเปลี่ยน ผมมองมือของเธอ ที่วางบนโต๊ะ นิ้วเรียวยังคงเหมือนเดิม แต่ไม่มีแหวนวงนั้น หัวใจผมบีบรัด ทั้งโล่ง ทั้งเจ็บ เธอเริ่มเล่า เสียงเรียบ ชา เล่าถึงวันที่ผมหายไป เล่าถึงคืนที่เธอรอ และวันที่เธอหยุดรอ คำพูดแต่ละคำ เหมือนมีดที่คมแต่เงียบ ผมฟัง โดยไม่กล้าขัด เธอเล่าถึงวันที่รู้ว่าตั้งครรภ์วันที่เธอร้องไห้คนเดียวในห้องแคบๆผมกำมือแน่น เล็บจิกลงบนฝ่ามือ เธอไม่โทษผม แต่คำไม่โทษนั้น กลับเจ็บยิ่งกว่า เด็กหญิงเงยหน้ามองแม่ของเธอ เอียงคอเล็กน้อย เธอยิ้มให้ลูก รอยยิ้มที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน รอยยิ้มของคนเป็นแม่ เธอเล่าต่อ ถึงคืนที่ลูกคลอด ถึงมือเล็กๆที่จับนิ้วเธอเป็นครั้งแรก น้ำเสียงของเธอสั่น แต่มั่นคง ผมรู้สึกเหมือนหัวใจถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ ผมอยากพูด อยากอธิบาย อยากบอกว่าทุกอย่างที่ทำไป ก็เพื่อปกป้องเธอ แต่คำเหล่านั้น ติดค้างอยู่ในลำคอ เธอเงียบไป จ้องมองผม สายตานั้น เหมือนกำลังถาม ผมพร้อมหรือยัง กับความจริง เด็กหญิงเอื้อมมือไปหยิบแก้วน้ำ ทำหกเล็กน้อย ผมหยิบผ้าเช็ดโต๊ะให้ โดยอัตโนมัติ มือเราเฉียดกันอีกครั้ง สัมผัสสั้นๆ แต่รุนแรง เธอชะงัก ลมหายใจสะดุด ผมเห็นความสั่นไหวในดวงตา ที่เธอพยายามซ่อน ผมเอ่ยปาก เสียงเบา แต่ชัด ผมถามถึงพ่อของเด็ก อากาศรอบตัวเย็นลงทันที เธอเงียบ นิ่ง นานเกินไป เด็กหญิงก้มหน้าวาดรูปบนกระดาษ ไม่รับรู้ความตึงเครียด เธอเงยหน้าขึ้น สายตานิ่ง แต่แดงก่ำ เธอบอกว่า ไม่มีใคร คำตอบนั้นทำให้โลกของผมสั่นสะเทือน ผมหัวเราะเบาๆ ไม่ใช่เพราะขำ แต่เพราะหัวใจผมกำลังแตกสลาย ผมมองเด็กหญิงอีกครั้ง รายละเอียดเล็กๆที่ผมมองข้ามไป คิ้ว จมูก รอยย่นเล็กๆตอนยิ้ม ทุกอย่าง สะท้อนภาพของผมในวัยเด็ก หัวใจผมเต้นแรง จนหูอื้อ เธอสังเกตเห็น และเม้มริมฝีปากแน่น เธอบอกว่า เธอไม่ต้องการอะไรจากผม ไม่ต้องการเงิน ไม่ต้องการชื่อเสียง เธอต้องการเพียง ความสงบ คำว่าสงบ ฟังดูไกลเกินเอื้อม ผมบอกเธอ ว่าผมไม่ได้กลับมาเพื่อแย่ง ผมกลับมา เพราะหัวใจไม่เคยจากไป เด็กหญิงเงยหน้าขึ้น มองผมสลับกับแม่ แววตานั้น เต็มไปด้วยคำถาม เธอขอให้เด็กหญิงไปเลือกขนมที่เคาน์เตอร์ เสียงอ่อน แต่เด็ดขาด เมื่อเด็กน้อยเดินจากไป ความเงียบก็ถาโถม เธอมองผม ใกล้กว่าที่เคย ผมได้กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆ กลิ่นที่ผมไม่เคยลืม เธอกระซิบ เสียงเบา ความจริงบางอย่าง อาจทำลายทุกคน ผมตอบ โดยไม่ลังเล ว่าผมพร้อม พร้อมจะรับทุกอย่าง ไม่ว่ามันจะเจ็บเพียงใด เธอหลับตา ลมหายใจสั่น มือของเธอวางบนโต๊ะ ใกล้มือผมเพียงนิดเดียว ผมไม่กล้าแตะ แต่หัวใจกลับเอื้อมไปก่อนแล้ว นอกหน้าต่าง ฝนเริ่มตกอีกครั้ง หยดฝนกระทบกระจก เป็นจังหวะเดียวกับหัวใจผม เธอลืมตาขึ้น น้ำตาคลอ และในวินาทีนั้น ผมรู้ว่าคำตอบที่ผมรอคอยกำลังจะถูกเอ่ยออกมา แต่ไม่ใช่ในแบบที่ผมคาดคิด และไม่ใช่ในเวลาที่หัวใจผมพร้อมรับมัน เธอสูดลมหายใจลึก เหมือนต้องรวบรวมความกล้าทั้งชีวิต เสียงฝนด้านนอกดังชัดขึ้น เหมือนเร่งเร้าให้ความจริงไม่อาจหลบซ่อน ผมจ้องมองริมฝีปากของเธอ ที่สั่นเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยคำใด เธอบอกว่า มีคืนหนึ่ง คืนที่เธอพยายามติดต่อผมเป็นครั้งสุดท้าย คืนนั้น โทรศัพท์ของผมปิด และประตูชีวิตของเธอก็ปิดลงพร้อมกัน ผมหลับตาแน่น ภาพในความทรงจำผุดขึ้น คืนที่ผมอยู่ต่างประเทศ คืนที่ผู้ใหญ่ในตระกูลบังคับให้ผมตัดขาดทุกอย่าง เพื่อแลกกับความปลอดภัยของเธอ เธอบอกว่า หลังจากคืนนั้น เธอเลือกจะไม่ตามหาผมอีก ไม่ใช่เพราะไม่รัก แต่เพราะเธอเริ่มรักอีกชีวิตหนึ่ง เด็กหญิงคนนั้น หัวใจผมเจ็บแปลบ แต่ก็อ่อนลงในเวลาเดียวกัน เธอบอกว่า ตอนอุ้มลูกครั้งแรก เธอคิดถึงผม คิดถึงรอยยิ้ม คิดถึงมือที่เคยสัญญาว่าจะไม่ปล่อย ผมลืมตาขึ้น ดวงตาร้อนเผา เธอรีบเบือนหน้า เหมือนไม่อยากเห็นความอ่อนแอของผม เสียงฝนตกหนักขึ้น ผู้คนในร้านเริ่มบางตา โลกค่อยๆเหลือเพียงเรา เธอบอกว่า เธอไม่เคยบอกลูกเรื่องพ่อ ไม่เคยใส่ชื่อใครในช่องนั้น เพราะเธอไม่ต้องการโกหก และไม่ต้องการทำร้ายใคร คำพูดนั้น หนักหนากว่าคำตำหนิใด ผมก้มหน้าลง ความรู้สึกผิดถาโถม ผมถาม เสียงแผ่ว ว่าถ้าเด็กคนนั้น เป็นลูกของผมจริง เธอจะยอมให้ผมอยู่ใกล้ไหม เธอเงยหน้าขึ้น ดวงตาสั่นไหว เธอบอกว่าคำถามนั้นไม่ควรถามตอนนี้ เพราะคำตอบอาจเปลี่ยนชีวิตของเด็กคนหนึ่งตลอดไป เด็กหญิงเดินกลับมาที่โต๊ะ ถือขนมในมือ ยิ้มกว้าง เธอวางขนมตรงหน้าแม่ แล้วหันมามองผม เธอถาม เสียงใส ว่าผมเป็นใคร คำถามง่ายๆ แต่ทำให้ผมพูดไม่ออก เธอชิงตอบ บอกว่า ผมเป็นเพื่อนเก่า คำว่าเพื่อนทำให้ใจผมสะดุด เด็กหญิงพยักหน้า รับคำตอบนั้นอย่างง่ายดาย เธอหยิบขนมขึ้นมากิน เศษน้ำตาลติดมุมปาก ผมยื่นกระดาษทิชชู่ให้ โดยไม่รู้ตัว เด็กหญิงรับไป แล้วพูดขอบคุณ น้ำเสียงนั้นเหมือนเสียงสะท้อนจากอดีต ผมยิ้ม รอยยิ้มที่ทั้งสุข ทั้งเจ็บ เธอมองภาพนั้น และนิ่งไป สายตาของเธออ่อนลง เหมือนกำแพงเริ่มร้าว ฝนเริ่มซาลง แสงไฟถนนสะท้อนพื้นเปียก เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า เธอบอกว่า เธอไม่โกรธผมแล้ว แต่ก็ไม่แน่ใจ ว่าจะเชื่อใจได้อีกหรือไม่ ผมพยักหน้า ยอมรับทุกอย่าง ผมบอกว่า ผมไม่ต้องการคำตอบทันที ผมขอเพียง โอกาสได้รู้จักเด็กคนนั้น ในฐานะอะไรก็ได้ ที่เธอสบายใจ เด็กหญิงเอนศีรษะพิงแขนแม่ สีหน้าสงบ เธอลูบผมลูบ ท่าทางที่เต็มไปด้วยความรัก ภาพนั้นทำให้หัวใจผมแน่น ผมอยากเป็นส่วนหนึ่งของภาพนั้น แม้เพียงเสี้ยวเดียว เธอมองผมอีกครั้ง สายตานั้นไม่แข็งกร้าวเหมือนก่อน แต่ยังเต็มไปด้วยความลังเล เธอบอกว่า อดีตของผม อันตรายเกินไป โลกของผม ไม่เหมาะกับเด็ก ผมบอกว่า ผมสามารถเปลี่ยน ไม่ใช่เพื่อธุรกิจ ไม่ใช่เพื่ออำนาจ แต่เพื่อชีวิตเล็กๆ ที่นั่งอยู่ตรงหน้า เด็กหญิงเงยหน้าขึ้น มองผมอีกครั้ง เธอเองขอ เหมือนกำลังคิด เธอถาม ว่าผมชอบไอศกรีมไหม คำถามนั้นทำให้ผมหลุดหัวเราะเบาๆ ผมตอบว่า ผมชอบ เธอยิ้มกว้าง แล้วบอกว่า งั้นคราวหน้า เธอจะพาไปกิน คำว่าคราวหน้าทำให้หัวใจผมสั่น เธอหันไปมองแม่ เหมือนขออนุญาต เธอไม่ตอบ แต่ก็ไม่ห้าม ความเงียบระหว่างเรา เริ่มเปลี่ยนรูป ไม่ใช่ความอึดอัด แต่เป็นความระมัดระวัง ฝนหยุดตก เหลือเพียงกลิ่นดินเปียก เธอลุกขึ้น เตรียมจะกลับ ผมลุกตาม รักษาระยะห่าง หน้าร้าน แสงไฟส่องเงาของเราบนพื้น เงาสามเงา เรียงกันชั่วขณะ ก่อนจะขยับแยก เด็กหญิงโบกมือให้ผม รอยยิ้มสดใส ผมยกมือโบกตอบ หัวใจอุ่นขึ้นอย่างประหลาด เธอหันกลับมามองผม ครั้งสุดท้ายในค่ำคืนนี้ เธอบอกว่า อย่าเพิ่งหายไปอีก คำขอนั้น ไม่ดัง แต่หนักแน่น ผมพยักหน้า สัญญาในใจ เมื่อเธอเดินจากไป ผมยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น เสียงเมืองกลับมาอีกครั้ง รถ ผู้คน ชีวิต แต่ในหัวผม มีเพียงภาพเด็กหญิงคนนั้น และคำถาม ที่ยังไม่มีคำตอบ คำถามที่ไม่ใช่แค่ ลูกคนนั้นจะเป็นลูกของฉันได้ไหม แต่คือ ถ้าวันหนึ่ง เธอเป็นจริง ผมจะกล้าพอ ที่จะเป็นพ่อ ในโลกที่ผมสร้างขึ้นมาหรือไม่ และคำตอบนั้น ยังคงก่อตัว ช้าๆ ในหัวใจของผม พร้อมกับความหวัง ที่ยังไม่กล้าพูดออกมา คืนวันนั้น ผมกลับไปยืนอยู่ในห้องทำงานชั้นบนสุดของตึก กระจกใสรอบด้านสะท้อนแสงกรุงเทพยามค่ำ เมืองยังคงเคลื่อนไหว แต่หัวใจของผมหยุดอยู่ที่คาเฟ่เล็กๆแห่งนั้น เสียงฝนในความทรงจำยังดังไม่หยุด ผมนั่งลง มองเงาตัวเองในกระจก ชายที่คนทั้งประเทศเรียกว่า ซีอีโอ กลับดูเหมือนคนแปลกหน้า มือของผมยังจำสัมผัสเล็กๆ ที่ปลายนิ้วได้ชัดเจน สัมผัสที่ไม่ควรลืม และไม่อาจลืม หลายวันต่อมา ผมเริ่มเปลี่ยนเส้นทางชีวิต ประชุมถูกเลื่อน งานเลี้ยงถูกยกเลิก ผมเริ่มกลับบ้านเร็ว เริ่มสังเกตท้องฟ้า เริ่มฟังเสียงเมือง ทุกอย่าง เพื่อรอ จนวันที่เธอส่งข้อความมา สั้น สุภาพ ระมัดระวัง เธอบอกว่า เด็กหญิงอยากกินไอศกรีม หัวใจผมเต้นแรง ราวกับได้รับสัญญาณสำคัญ เราเจอกันที่สวนสาธารณะริมแม่น้ำ บ่ายวันอาทิตย์ แดดอ่อน ลมพัดเบา เด็กหญิงวิ่งนำหน้า เสียงหัวเราะใสกระจายไปตามทางเดิน ผมเดินข้างเธอ รักษาระยะ แต่หัวใจกลับใกล้เกินไป เธอถามผม ถึงชีวิตที่ผ่านมา ผมเล่า เฉพาะสิ่งที่ปลอดภัย ไม่พูดถึงความมืด ไม่พูดถึงการต่อสู้ เธอฟัง เงียบ ตั้งใจ เด็กหญิงหันกลับมา จับมือผม โดยไม่ขออนุญาต มือเล็กนั้น อุ่น และมั่นคง เธอมองภาพนั้น ไม่ดึงออก ไม่ห้าม หัวใจผมเต้นแรง แต่ผมไม่ขยับ ไอศกรีมละลายช้าๆ เหมือนเวลาที่ผมอยากยืดออกไป เด็กหญิงเล่าเรื่องโรงเรียน เรื่องเพื่อน เรื่องความฝัน เธออยากเป็นนักวาดรูป ผมบอกว่า ผมจะเก็บภาพทุกภาพที่เธอวาด คำพูดนั้นไม่ได้ถูกคิดล่วงหน้า เธอหัวเราะ เสียงสดใส เธอมองผม สายตานิ่ง เหมือนกำลังจดจำทุกท่าที วันนั้น เราไม่ได้พูดถึงอดีต แต่ความจริง ค่อยๆเดินเข้ามานั่งข้างเรา หลายสัปดาห์ผ่านไป การพบกันกลายเป็นเรื่องปกติ ส่วน ร้านหนังสือ ร้านขนม ผมเรียนรู้ การเดินให้ช้าลง เรียนรู้ การฟังเสียงเล็กๆ และเรียนรู้ ความกลัวแบบใหม่ ความกลัวที่จะรัก โดยไม่มีเกราะ คืนหนึ่ง เด็กหญิงหลับคาไหล่เธอ ผมนั่งตรงข้าม มองภาพนั้น แสงไฟถนนส่องผ่านกระจก เงาของเราทับซ้อนกัน เธอพูดเบาๆ ว่าเด็กหญิงเริ่มถาม ถามว่าพ่อคืออะไร คำถามนั้นเหมือนคมมีดที่ไม่เห็น ผมไม่พูด แต่หัวใจผมสั่น เธอบอกว่า เธอไม่ตอบ ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะไม่อยากโกหก ผมพยักหน้า เข้าใจ คืนถัดมา ผมฝัน ฝันถึงเด็กหญิง ที่เรียกชื่อผม เสียงนั้น ชัด อ่อนโยน ผมตื่นขึ้น พร้อมเหงื่อเย็น วันต่อมา ผมตรวจดูเอกสารเก่า วันที่ ตัวเลข ช่วงเวลา ทุกอย่าง เชื่อมโยงกันอย่างเงียบงัน หัวใจผมเต้นแรง แต่ผมยังไม่พูด ผมรอ เพราะรู้ว่า ความจริง ต้องถูกเอ่ยในเวลาที่ถูกต้อง เย็นวันหนึ่ง เธอชวนผมไปบ้าน บ้านหลังเล็ก ชานเมือง กลิ่นข้าวสุก กลิ่นสบู่ ภาพถ่ายบนผนัง เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ไม่มีภาพผม แต่มีที่ว่าง เด็กหญิงวิ่งไปหยิบรูปวาด ยื่นให้ผมดู ภาพผู้ชาย ผู้หญิง และเด็ก มือเล็กๆวาดเส้นมั่นคง เธอบอกว่า นี่คือครอบครัวในฝัน ผมกลืนน้ำลาย ลำคอแน่น เธอหลบสายตา เหมือนรู้ว่าผมกำลังคิดอะไร คืนนั้น หลังเด็กหญิงหลับ เธอชงชา ไอน้ำลอยขึ้นช้าๆ เธอบอกว่า เธอเห็นการเปลี่ยนแปลง เห็นความพยายาม แต่ความกลัวยังไม่หาย ผมบอกว่า ผมไม่เร่ง ไม่ขอคำตอบ ผมขอเพียง ให้ผมอยู่ อยู่ในระยะที่เธอเลือก เธอเงียบ นาน เสียงจิ้งหรีดดังจากนอกบ้าน เธอถามผม ถ้าวันหนึ่งความจริงถูกเปิดเผย ผมพร้อมจะเสียทุกอย่างไหม ตำแหน่ง ชื่อเสียง ความปลอดภัย คำถามนั้น หนักหน่วง ผมตอบ โดยไม่คิดนาน ว่าผมเคยเสียเธอมาแล้ว และผมไม่อยากเสียอีก ไม่ว่าในฐานะใด เธอหลับตา น้ำตาไหลเงียบ ผมไม่เข้าไปกอด แต่หัวใจผมโอบไว้แน่น เช้าวันถัดมา เด็กหญิงตื่นขึ้นมา เรียกชื่อผม อย่างเป็นธรรมชาติ เหมือนมันเคยเป็นแบบนั้นมาตลอด เธอชะงัก เมื่อได้ยิน ผมหยุดหายใจ เด็กหญิงยิ้ม และวิ่งมากอดขาผม อ้อมกอดนั้น เหล็ก แต่แน่น หัวใจผมแตกออก ไม่ใช่เพราะเจ็บ แต่เพราะมันล้น เธอยืนมอง น้ำตาคลอ ไม่มีคำพูด แต่เต็มไปด้วยความหมาย และในวินาทีนั้น ผมรู้ว่า ไม่ว่าความจริงจะเป็นเช่นไร ไม่ว่าคำตอบสุดท้ายจะเจ็บเพียงใด ชีวิตของผมได้ผูกพันกับสองชีวิตนี้แล้ว อย่างไม่มีทางย้อนกลับ แต่ความจริง ยังคงรออยู่ รอวันที่จะถูกเอ่ย รอวันที่จะเปลี่ยนทุกอย่าง และผมยังคงเดินต่อไป ในเส้นทางที่หัวใจเลือก โดยไม่รู้เลยว่า ปลายทางนั้นจะเป็นการเริ่มต้นของครอบครัว หรือการสูญเสียครั้งใหญ่ ที่ผมอาจไม่เหลือสิ่งใดไว้ปกป้องอีกต่อไป รุ่งเช้าวันหนึ่ง ท้องฟ้าโปร่งกว่าทุกวัน แสงแดดอ่อนส่องผ่านหน้าต่างบ้านหลังเล็ก ปลุกผมให้ตื่นก่อนเสียงนาฬิกา เสียงหัวเราะเบาๆดังมาจากห้องนั่งเล่น เสียงที่ผมเริ่มคุ้นเคย ผมเดินออกไป เห็นเด็กหญิงนั่งวาดรูปอยู่บนพื้น เธอเงยหน้าขึ้น ยิ้มให้ผมอย่างไร้เงื่อนไข หัวใจผมอ่อนลงในทันที เธอเดินออกมาจากครัว ถือแก้วกาแฟ สายตาสงบ ไม่หวาดระแวงเหมือนวันแรก เธอบอกว่า เธอคิดมาทั้งคืน คิดถึงอดีต คิดถึงปัจจุบัน และคิดถึงอนาคตของเด็กคนหนึ่ง เธอไม่เอ่ยคำว่าพอ ไม่เอ่ยคำว่าความจริง แต่เธอบอกว่า เธออยากให้เด็กคนนี้ เติบโตในโลกที่มีความรัก ไม่ใช่ความกลัว ผมพยักหน้า เข้าใจอย่างชัดเจน ผมบอกว่า ไม่ว่าความจริงจะถูกเปิดเผยหรือไม่ ผมจะไม่เร่ง ไม่บีบ และไม่หายไป ผมจะอยู่ ในแบบที่เธอและเด็กเลือก เด็กหญิงลุกขึ้น เดินมาหาผม เธอยื่นรูปวาดให้ ในภาพ ผู้ชาย ผู้หญิง และเด็ก ไม่มีชื่อ ไม่มีคำอธิบาย แต่เส้นสายมั่นคง และอบอุ่น เธอบอกว่า วันนี้รูปวาดเสร็จแล้ว ผมยิ้ม รับมันไว้ด้วยสองมือ เธอมองภาพนั้น แล้วมองผม สายตาไม่อาจซ่อนความรู้สึกอีกต่อไป เธอไม่ได้พูด แต่ผมได้ยินคำตอบ ไม่ใช่คำตอบของอดีต แต่เป็นคำตอบของวันนี้ ผมก้มลง อยู่ระดับเดียวกับเด็กหญิง ผมบอกว่า ไม่ว่าผมจะเป็นอะไรในชีวิตของเธอ ผมดีใจ ที่ได้อยู่ตรงนี้ เด็กหญิงพยักหน้า แล้วจับมือผมแน่น มือเล็กๆ ที่ไม่ต้องการคำสัญญา แต่เชื่อในการกระทำ แสงแดดส่องเข้ามาเต็มห้อง เงาของเราซ้อนกันบนพื้น ไม่สมบูรณ์ แต่จริง และในวินาทีนั้น ผมรู้ว่าคำถาม ลูกคนนั้นจะเป็นลูกของฉันได้ไหม ไม่จำเป็นต้องมีคำตอบที่ดัง เพราะบางความสัมพันธ์ ไม่ได้เริ่มจากสายเลือด แต่เริ่มจากการเลือก ที่จะรัก ปกป้อง และไม่จากไป เรื่องราวของเราจึงไม่ได้จบลง แต่มันหยุดลงอย่างอ่อนโยน เพื่อเริ่มต้นชีวิตบทใหม่ บทที่ไม่มีคำสัญญาใหญ่โต มีเพียงวันธรรมดา ที่เราเลือกเดินไปด้วยกัน